สวัสดีค่ะ มื้อนี้บ้านนาไปตลาดได้ไข่มาสองแผงพี่น้อง ไข่เป็ดเพิ่นเอามาจากฟาร์ม มื้อนี้บ้านนาก็สิพาพี่น้องมาเช็ดไข่เป็ดเนาะจ้า บ่ล้างเด้อจ้า เพราะว่าติดขี้ติดหยังมาจากฟาร์มเพิ่นพี่น้อง เฮามาล้างไข่เป็ดกันจ้า จะเช็ดไข่เป็ดออกไว้ให้สะอาดสะอาด เวลาเฮ็ดกินจะได้สะอาดนะจ้า มาเช็ดไข่เป็ดกันพี่น้อง จ้าพี่น้อง เฮาซื้อไข่เป็ดมา เพิ่นมาจากฟาร์มใหม่ๆเนาะจ้า ไข่เป็ดมาจากฟาร์มใหม่ๆ ก็ติดขี้ติดหยังเพิ่นมาแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็เฮาก็มาทำความสะอาดเนาะค่ะ มาทำความสะอาดไข่เป็ดกันพี่น้อง จ้า เฮาทำความสะอาดก็สิแยกถุงไว้พี่น้อง เฮาใส่ถุงใหม่เนาะจ้า อันนี้คือซื้อมาใหม่ๆ จ้า มื้อนี้ทำความสะอาดไข่เป็ดกัน พี่น้อง เอามาใหม่ๆ ของสดจากฟาร์มแท้ๆเด้อจ้า เฮาก็ใส่ทิชชู่เปียกจ้า เช็ดจ้า ทิชชู่เปียกเช็ด เช็ดสะอาดแล้วเฮาก็ใส่ผ้าแห้งเช็ดอีกทีนึงจ้าเด้อ เพื่อป้องกันให้ไข่บ่ให้มันเน่านะจ้า มื้อนี้มาล้างไข่เป็ดกันพี่น้อง วิธีล้างไข่เป็ดบ่ให้เน่านะจ้า นี่จ้า สะอาดแล้ว เฮาก็ใส่ถุงไว้เนาะจ้า แยกไว้เลย เพื่อที่ว่าเวลากินเฮาจะได้ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ จะเช็ดให้แห้งๆเนาะจ้า จะล้างไข่เป็ดกันจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เพิ่นออกจากฟาร์มมาใหม่ๆจ้า วิธีล้างไข่เป็ดเด้อพี่น้อง จ้า วิธีล้างไข่เป็ด เฮาสิบ่ได้ใส่น้ำล้างเด้จ้า ใส่ทิชชู่เปียกเช็ดแล้วก็ใส่ผ้าเช็ดเนาะจ้า ให้สะอาด เอาลูกนี้มันมีวิธีล้างไข่เป็ด มาค่ะ มาล้างไข่เป็ดนำกัน แห้งสะอาดสะอ้าน เวลาเฮาไปกินจะได้เก็บเข้าตู้ได้ง่ายๆ อันนี้บ่แม่นว่าบ่สะอาดเด้พี่น้อง นี่คือติดมานำไข่ ก็เปลี่ยนถุงนะจ้า เปลี่ยนถุง ไข่เป็ดก็มีหลายสีเด้พี่น้อง อันนี้ก็สิออกสีเขียวๆจักหน่อยจ้ะ บ่ได้ขาวสะอาดปานใดเด้จ้า เพราะมันเป็นเป็ดฟาร์มพี่น้องเนาะ เป็ดฟาร์ม เพิ่นเก็บมาขาย เพิ่นขายบ่แพงเลยจ้า เพิ่นขายแผงละ 100 จ้ะพี่น้อง ขายแผงละ 100 จ้า วิธีทำความสะอาดไข่เป็ด พี่น้องจะไปจุ่มน้ำล้างเด้อ ถ้าเฮาไปใส่น้ำล้างไข่จะเน่า ใส่วิธีนี้เลยพี่น้อง สะอาดคือกันจ้ะ เช็ดเบาๆจ้ะ เช็ดเบาๆ สะอาดแล้วค่ะ จ้ะ เฮาใส่ถุงแล้ว เฮาก็เอาผ้ามารองอีกแล้วพี่น้อง จ้ะ ผ้ามารองอีกจ้ะ ใส่ถุงไว้เนาะจ้ะ เพราะว่าสิเดินทางไกลพี่น้องก็เลยเอาผ้ารองไว้อีก เป็นชั้นๆไว้จ้ะ เพื่อที่ไข่เป็ดเฮาจะได้บ่แตกเวลาเฮาโยกย้ายเนาะพี่น้องจ้ะ อีกชั้นหนึ่ง เฮาบ่มีฟางมาใส่ บ่ได้เอาฟางมาแต่นาจ้ะพี่น้อง ก็เลยเอาอันผ้าจ้ะ ใส่ผ้าเช็ดมีประโยชน์ ทิชชู่เปียกเด้อพี่น้อง ทิชชู่เปียก เราก็เช็ดแล้วเอาผ้าแห้งเช็ดจ้า แค่นี้ก็สะอาดแล้วจ้า ล้างไข่เป็ดพี่น้อง จ้า นี่ค่ะ นี่คือถุงที่เฮานั่นแล้วพี่น้อง จะใส่ผ้าเช็ดรองเลยจ้า ใส่ผ้าเช็ดรอง จ้า มาล้างไข่เป็ดกันพี่น้อง วิธีล้างไข่เป็ดเด้อ อีพี่น้องอย่าเอาไปลงในน้ำเด้อค่ะ แล้วเบิ่ง มาจากฟาร์มแท้ๆเด้อจ้า นี่มาจากฟาร์มใหม่ๆสดๆเลยจ้า ของแท้นะคะ ใส่ลงในถุง ซึ่งเราก็ผ้ารองเรียบร้อยนะจ้ะ เป็นชั้นที่สองแล้วเด้อจ้า รองเป็นชั้นที่สองแล้ว เราก็ใส่ทิชชู่เปียกเช็ดจ้ะ เช็ดซะก่อนจ้ะ วิธีล้างไข่เป็ด ห้ามเอาไปลงในน้ำเด้อพี่น้อง ไข่เป็ดจะเน่า จะไปโดนบ่ได้ อันนี้ก็ว่าสิเฮ็ดไข่เค็มล่ะจ้ะพี่น้อง ไข่เป็ดออกจากฟาร์ม สกปรกแล้วเราก็เอาอันใหม่ เอามาสองแผงจ้ะ เอามาสองแผง มาจ้ะ มาต่อแผงที่สองกันพี่น้อง โอ้ย สกปรกคักเลยเบิ่ง สดแท้ๆเลยเบิ่งพี่น้อง เลยเบิ่ง สดคักสดแน่เลยเบิ่ง เก็บออกจากคอกมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ย จ้ะ เช็ดขี้เป็ด เพิ่นก็เลยขายบ่แพงพี่น้อง เพิ่นเก็บออกจากฟาร์มมา เพิ่นบ่ทันได้ทำความสะอาด เฮามาทำความสะอาดเองจ้ะ ใส่ทิชชู่เปียกเช็ดเลยจ้ะ เห็นบ่ค่ะ ซี้ล่ะพี่น้อง วิธีล้างไข่เป็ดเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาเอาใส่แผงนี่ กะว่าเฮาเอาผ้ารองเด้อพี่น้อง เอาผ้ารองจ้ะ รองเต็มแล้ว เฮาก็จั่งใส่ผ้าใหม่เนาะจ้ะ ซี้ล่ะพี่น้อง สดๆจากฟาร์มแท้เด้อ นี่สดๆจากฟาร์มแท้จ้า ล้างไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง จนว่ากว่าเฮาสิแล้วพู้นล่ะเลยเบิ่งพี่น้อง มีแต่ขี้เพิ่นเหยียบออกจากฟาร์มมาใหม่ๆ วิธีล้างไข่เป็ดจ้ะ ต้องเช็ดให้แห้งเลยจ้า ถ้าบ่ซั้นเพิ่นสิเน่า เฮาต้องเช็ด เอาผ้ามาเช็ด ผ้าแห้งมาเช็ดอีกรอบหนึ่งจ้ะ อันนี้ได้ชั้นหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง รู้สึกว่าเพิ่นสิเต็มชั้นแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็เอาผ้ารองอีกจ้ะพี่น้อง จะเอาผ้ารองอีก จะได้ ไข่จะได้บ่แตกเด้อจ้ะ คือการรองผ้า บ่มีผ้าก็เอาฟางนะพี่น้อง เอาฟางหรือเอาอิหยังก็ได้เนาะจ้ะ ไปรอง รองไว้เพิ่นถืกกันเนาะจ้ะ เวลาเฮาโยกย้ายเพิ่นจะได้บ่แตกเนาะจ้ะ จ้า วิธีล้างไข่เป็ดจ้า บ่ให้เน่า ถ้าเฮาเอาน้ำใส่เปียกเพิ่นสิเน่านะจ้า อันนี้เฮาจะทำความสะอาดแค่ว่าจ้า อีกชั้นหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง อีกชั้นหนึ่งจ้า เฮาใส่ผ้าเศษฮองนะจ้า เพราะว่าบ้านนามีผ้าเศษก็ใส่ผ้าเศษล่ะพี่น้องจ้า มาฮองไข่ เช็ดให้แห้งๆ จ้า เช็ดให้แห้งๆ จ้า ฮองไปเรื่อยเด้อจ้าพี่น้อง บ่ให้ไข่กระทบกันเนาะจ้า จ้า เฮาก็ผ้าฮองอีกแล้วจ้าพี่น้อง เอาฮองอีกชั้นหนึ่งจ้า เอาฮองอีกพี่น้อง เพื่อที่ว่าไข่เราจะได้ไม่แตก จะเอารองอีกจ้า เช็ดใส่อีกคือเก่าล่ะจ้า ฮองไปเรื่อยๆ จนว่าไข่เฮาสิหมดพุ้นล่ะพี่น้อง ทำวิธีนี้จ้ะ ไข่จะได้บ่แตกเนาะจ้า เสร็จแล้วจ้า ไข่สองแผงจะเสร็จสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้อง ได้แล้วจ้า ไข่สองแผง จะเอาลักษณะนี้เลยจ้า จะรับรองว่าไข่เฮาสิได้บ่แตกพี่น้อง เพราะเฮาฮองผ้าไว้เนาะจ้าเนาะ ฮองผ้าไว้ ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมนำจ้า วิธีการล้างไข่จ้ะ โยกย้ายได้สบายจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาใส่ผ้าฮองเนาะจ้ะเนาะ ฮองไว้เป็นชั้นๆ ไว้จ้ะ สองแผงจ้ะพี่น้อง สองแผงจ้ะ ใส่ผ้าฮองเอาไว้ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมนำ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อพี่น้อง